กุ้งมังกรเจ็ดสีครับ โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย ดูราคาดูราคา นี่2,290 บาทต่อ1 กิโลนะครับ ดูโอ้โห มัน ดูตัวอย่างใหญ่เลยครับนี่ โอ้ยว่ะ โอ้ย ตัวอย่างใหญ่เลยครับโอ้ยกุ้งมังกรเจ็ดสี ดูตัวนี้อย่างใหญ่เลย <laughs> อันนี้กั้งครับ อาหารทะเลฮะ เป็นห้างเปิดใหม่นะเพิ่งมา กั้ง ตัวเท่าไหร่2,600กั้ง โอ้โห โอ้โหอันนั้นปลากระพง ปลากระพงเท่าไหร่175ปลากระพง คังครับปลาคังโอ้โหคล้ายๆปลากดนะ มันก็เหมือนปลากดคังอะไรนะปลาคัง ตัวอย่างใหญ่เลย อันนี้ปูม้าครับ ผมอยู่โซนอาหารทะเลนะ มีหอยมะระด้วยครับหอยมะระตัวใหญ่ๆ
หอยหวาน
อันนี้กุ้งล็อบสเตอร์ครับกุ้ง ล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆเลยครับ กิโลกรัมละเท่าไหร่ กิโลกรัมละ999ครับนี่แหละ ล็อบสเตอร์โอ้นี่ปูไอ้ปูอลาสก้า ปูยักษ์ปูยักษ์ ปูอลาสก้าตัวใหญ่เลยนี่โอ้ตัวเอฟเลยตัวจริงๆเลย โอ้ยตัวยังใหญ่เลย
ปลาทะเล
โอ้ยปลาแต่พวกขามันนี่สองขาอิ่มเลยครับนี่ เฉพาะขามันนี่ โอ้ที่เห็นในสารคดีที่เขา หาปูกันคือนี่ฮะตัวนี้ตัวเอฟเลยครับนี่ปลาตัว